โอเคได้หนึ่ง เอ้า headshot โอเคได้หนึ่ง โอเคยิงทะลุ โอเคล่วง <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยโอเค โอเค <laughs> กูวิ่งเข้ามาดงตีน ตรงไหนวะ จุดดีใกล้ๆจุดดีโอเค ได้ได้ เพื่อนบอก เพื่อนเฮ้ย ก่อยเฮียละเพื่อนไอ้สัตว์ อุ้ยโดนว่ะ โว้ อุ้ยตาย ไป โอเคได้ละหนึ่งตัว อุ้ยสอง เรียบร้อยมันต้องมาอยู่กับแถวกูเนี่ยอะโหล บน
Left.
ไอ้เหี้ย เหี้ยมาไงเนี่ย เรียบร้อย headshot
Perfect fucking fuck.
เรียบร้อย เรียบร้อย headshot มึงคนเหล็กวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูยิงไม่ตาย ใต้ดินด้วยเหรอ เรียบร้อย เชื่อ เชื่อ ปืนเบาสัตว์ ไอ้โดนวะ Thank you. โอ้โหเชี่ยกูโดดเหยียบหัวเลย Headshot Headshot ร้อย เออคือกูว่าแล้ว แตก เออแต่ โอ้โห หมอบไม่ทัน ร้อย ร้อย เนียนไอ้เหี้ยโดน เอ็ม สองร้อยก่อนเลยกู เรียบร้อย หาย โอ้โหเรียบร้อย เอ้ยหลังมาจากไหนเนี่ยโอ้โห เละเลยหลังเข้าเละเลย เข้านี่เละเลย เข้าทีนี้ขี้แตกกันเลยทีเดียว จบแล้ว เวลยังไม่สามสิบห้าเลย แย่งจริง เออปิดแล้วแย่จริงแล้ว